เรื่องของพระธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่กว้างขวางสุดปัญญาที่ใครสามารถที่จะไป รู้ตามปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างมากที่สุดนะคะที่เป็นประโยชน์ที่สุดก็คือว่า เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วเนี่ยค่ะมีความเข้าใจสภาพธรรมะ อันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะถ้าเราเรียนตำราแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าแท้ที่จริงสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่กำลังมีจริงๆเกิดแล้วดับแล้วอย่างรวดเร็วซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้นอกจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นผู้ที่เห็นความห่างไกลของปัญญาของเรากับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะก็เริ่มที่จะฟังพิจารณาได้ประโยชน์ได้สาระคือได้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏว่าสิ่งนั้นนะคะไม่ใช่ตัวตนอย่างไรค่อยๆเข้าใจเพิ่มขึ้นแต่ส่วนเรื่องของพยัญชนะที่มากมายเนี่ยนะคะเราเทียบได้ว่า เรารู้หรือเปล่า เรารู้แค่ไหนเราจะรู้ได้ไหมกับสิ่งที่กำลังมีและเราก็มีคำอธิบายในภาษาของเรานะคะซึ่งเราใช้กันอยู่ตั้งแต่เกิดที่จะทำให้เข้าใจในสภาพธรรมะนั้นได้ไหม ถ้าสามารถจะเข้าใจได้นะคะนั่นคือประโยชน์ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะได้เกิดความเห็นถูกความรู้ถูกในสภาพธรรมะที่มีจริงๆไม่ใช่เป็นการจำชื่อหรือว่าจำเรื่องราวหรือเข้าใจว่าอ่านมากรู้มากยิ่งอ่านจะรู้ได้ค่ะว่ารู้หรือเปล่ารู้ตามนั้นจริงๆได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงคำเท่านั้น